สวัสดีครับตาสุคีรีนะครับ วันนี้ผ่านมาเห็น นาข้าวนะครับ ช่วงเย็น ก็เป็นสีทองเลยนะครับ ทำให้นึกถึงเพลงสอนคีรีศรีประจวบเพลงหนึ่งนะครับ ทุ่งรักนะครับอยากร้อง <laughs> ไม่ทราบว่าอยากฟังหรือไม่ล่ะครับ แดดปลายปลายคุ้ง ทองทุ่ง รวงทองน้ำทรงเมื่อเดือนสิบสอง หัวใจพี่กับน้องรักน้องนางทุ่ง กระจับ จอกแน่เป็นแพลอยติดก้นคุ้ง เหมือนสวัสดทับทมใจมุ่ง มุ่งปองรักสาวแม่ดาวบ้านนา ครับเพลงนี้ก็ เป็น บทประพันธ์ของ อาจารย์พงศักดิ์จันทรุขานะครับ ให้สอนคีรีศรีประจวบขับร้อง ก็ได้รับความนิยมนะครับโด่งดังในสมัยก่อนก็เป็นบทเพลงที่ไพเราะนะครับทั้งผู้ร้อง และผู้แต่งนะครับทำหน้าที่ของตนเองได้สมบูรณ์แบบ มากๆนะครับก็ เก็บมาฝาก ทุกๆท่านเลยนะครับสำหรับ ทุ่งรวงทองนะครับกับเพลง ทุ่งรักนะครับ